นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโสมานะกะริฐาโทโสมานะกะริฐาโทโสมาน าากะริธาโทโสมาณกะริธาโทโสมาณกะริถาโทโสมาณกะริธาโทโสมาณกะริธาโทโสมาณกะริธาโท สมาณกะริธาโทโสมาณกะริธาโท